ครับเมนูเพื่อสุขภาพมันเทศต้มน้ำขิงซดน้ำร้อนๆคล่องคอ อร่อยได้ประโยชน์ครับผมไปดูวิธีทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็นำมันเทศกับขิงมาล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ ล้างน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำมันเทศมาปอกเปลือกได้เลยครับ ปอกเสร็จเราก็นำมาล้างน้ำอีกครั้งนะครับเพราะว่ามันเทศมียางค่อนข้างเยอะครับเราก็ล้างน้ำสะอาดเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวบ้านนอกคนบ้านๆครับผมเดี๋ยวนี้นะครับเราจะมาทำมันเทศต้มน้ำขิงกันครับผมเมื่อสักครู่เราก็นำมันเทศกับขิงไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วนะครับผมมันเทศเราก็ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วก็ล้างน้ำสะอาดแล้วครับ อ่าเดี๋ยวเราก็จะมาปอกขิงกันนะครับผมมาดูวัตถุดิบหลักกันนะครับก็จะมีขิงนะครับขิงก็เป็นขิงแก่ก็จะดีนะครับผม แล้วก็มีมันเทศนะครับมันเทศเนี่ยก็จะเป็นมันเทศสีเหลืองก็ได้มันเทศสีแครอทแบบนี้ก็ได้หรือจะเป็นมันสีม่วงก็ได้นะครับผม น้ำตาลทรายนะครับน้ำตาลทรายขาวหรือว่าน้ำตาลทรายขาวที่ไม่ขัดสีน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบเลยนะครับ ใส่ใบเตยด้วยนะครับเพื่อความหอมนะครับผม มาถึงขั้นตอนการปอกขิงนะครับ อ่าจะใช้มีดก็ได้นะครับแต่ผมขอแนะนำให้ใช้ช้อนนะครับเพราะว่าช้อนเวลาเราปอกเวลาเราขูดเนื้อเนี่ยก็จะติดออกมาน้อยนะครับจะได้อ่าขิงอ่าเต็มรูปนะครับผมเนื้อก็จะไม่หายนะครับ ปอกเปลือกขิงเสร็จแล้วนะครับเราก็นำมาหั่นนะครับก็หั่นตามใจชอบเลยนะครับจะชอบชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กนะครับวันนี้ผมขอหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆยาวๆแบบนี้เลยนะครับผมสวยงามดีครับ คราวนี้เราก็มาหั่นมันเทศกันบ้างนะครับ มันเทศเราก็หั่นชิ้นค่อนข้างใหญ่สักหน่อยนะครับ จะหั่นเป็นวงกลมเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมลูกเต๋าหรือจะรูปทรงใดก็แล้วแต่ตามใจชอบของท่านผู้ชมเลยนะครับ ก็ขอให้หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้แช่น้ำปูนครับผม ถ้าเราหั่นชิ้นเล็กจนเกินไปนะครับเวลาเราไปต้มก็อาจจะเละได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆท่านผู้ชมจะนำน้ำปูนใสนะครับมาแช่สักห้านาทีสิบนาทีก็ได้นะครับจะทำให้ มันเทศของเรารัดตัวนะครับเวลาไปต้มก็จะคงรูปเดิมนะครับไม่เละสวยงามนะครับผมแต่วันนี้ผมขอไม่แช่นะครับก็จะต้มแบบนี้เลยนะครับจะแช่หรือไม่แช่ก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆท่านผู้ชมเลยนะครับ ก็มาเริ่มต้มมันเทศน้ำขิงกันเลยครับเริ่มต้นด้วยการตั้งน้ำนะครับวันนี้เราใช้น้ำประมาณหนึ่งลิตรกว่าๆครับ ใบเตยครับผมใส่ลงไปด้วยครับเพื่อเพิ่มความหอมนะครับ ใส่ใบเตยลงไปแล้วนะครับคราวนี้เราก็จะใส่ขิงลงไปได้เลยนะครับ เราไม่ต้องจำเป็นให้น้ำเดือดนะครับเราก็สามารถใส่ขิงลงไปได้เลยครับวันนี้เราใช้ขิงประมาณสามขีดนะครับผม เนี่ยครับก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับ สัดส่วนที่เราต้มในวันนี้นะครับประมาณขิงสามขีดน้ำลิตรกว่าๆมันเทศสองกิโลกรัมครับ ครับตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ เราก็จะเคี่ยว นะครับต้มขิง อ่าให้น้ำขิงออกมาก่อนนะครับสักพักหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะใส่ มันเทศลงไปนะครับผม ครับหลังจากที่เราเคี่ยว ขิงสักพักนะครับคราวนี้เราก็จะเริ่มใส่ มันเทศลงไปได้เลยนะครับ วันนี้เราก็จะใช้มันเทศประมาณสองกิโลกรัมนะครับก็ใส่ให้หมดเลยนะครับ สัดส่วนของน้ำนะครับแล้วก็ ขิงนะครับถ้าจะเพิ่มเติมก็สามารถเพิ่มได้นะครับก็ดูสัดส่วนของมันเทศด้วยว่ามันสมดุลกันหรือเปล่านะครับผมก็ตามใจท่านผู้ชมเพื่อนๆเลยนะครับ ครับต่อจากนั้นเราก็จะเริ่มใส่น้ำตาลทรายนะครับผมจะเป็นน้ำตาลทรายขาวหรือว่าน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกเลยครับผม วันนี้เราก็จะใส่ประมาณสามช้อนก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าไม่หวานเราก็เพิ่มเติมได้นะครับเป็น สี่ ห้า ช้อนนะครับผม ก็กำลังพอดีนะครับ สำหรับคนชอบหวานก็ประมาณห้าช้อนนะครับถ้าคนไม่ชอบหวานก็สามช้อนก็พอนะครับผม ถ้ามีฟองลอยแบบนี้นะครับเราก็สามารถตักฟองออกบ้างนะครับผมเพื่อความสวยงามนะครับน่าทานมากยิ่งขึ้นนะครับผม เราจะใช้เวลาต้มมันของเรานะครับประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีก็พอนะครับ ถ้าต้มนานกว่านั้นนะครับ มันก็จะเละนะครับผมเดี๋ยวเวลาเราทานนะครับไม่หมดนะครับเราก็อุ่นอีกเพราะว่าเราต้องทานแบบร้อนๆนะครับถ้าเราอุ่นบ่อยเนี่ยก็อาจจะเละได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้มไม่ต้องนานนะครับ ห้าถึงสิบ นาทีก็พอนะครับผมเอาแค่พอสุกนะครับ เอาละครับตอนนี้มันของเราก็สุกแล้วนะครับวันนี้เราใช้เวลาต้มประมาณเจ็ดนาทีนะครับผมก็สุกแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ดับไฟได้เลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามน่าทานมากเลยครับผม ก็เอาแค่สุกก็พอนะครับผมเมื่อสักครู่เราก็ลองมาชิมหนึ่งชิ้นนะครับสุกกำลังพอดีครับผม เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟกันเลยครับ มาแล้วครับตักใส่ถ้วยสวยงามนะครับผมร้อนๆเลยนะครับมันเทศต้มน้ำขิงนะครับผมก็เป็นเมนูขนมหวานที่มีประโยชน์นะครับเป็นเมนูเพื่อสุขภาพอีกหนึ่งเมนูนะครับซดน้ำร้อนๆคล่องคลอนะครับผมเหมาะกับสถานการณ์แบบนี้นะครับผมเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านก็ลองไปทำทานกันที่บ้านนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ